เบนเห็นหลายคนนะอย่างเพื่อนเบนตอนเนี้ยก็ก็หมายถึงว่าถือศีลอะไรต่างๆอย่างตอนเนี้ยเขากลายเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอดีตอาจจะเคยผิดพลาดมาบ้างแล้วอยู่มีการโดนเขาเรียกว่าคนถามย้อนไปว่าเมื่อก่อนมึงยังเป็นอย่างนี้เลยแล้วทำไมมาพูดบอกกูได้อะไรเงี้ยจะมีวิธีการบอกคนที่เขามองมุมมองนี้ไงบ้างคะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลามีคนด่าเราเนี่ยให้มองเขาเนี่ยว่าเป็นผู้ชี้โทษแก่เราเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา
ค่ะ
ขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดในชีวิตเราคือกายวาจาใจสุจริตนี่คือขุมทรัพย์แต่ตอนนี้เราขุดขุมทรัพย์ของตัวเองออกไม่ได้มันมีแต่ขยะเต็มใจเราไปหมดคืออะไรกายวาจาใจทุจริต
อืม อืม
มันมีแต่เรื่องแบบนี้ดังนั้นเวลามีคนมองเราเนี่ยบางทีตัวเราเองมองไม่ทันนะถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะแต่คนอื่นมองเราเข้ามาเนี่ยมึงเนี่ยมันชั่วนะเนี่ยพอเวลาคนอื่นเตือนเราปุ๊บเราฟังไหมบางทีก็ฟังบางทีก็ไม่เข้าฟังแล้วแต่ใครเตือนเราคนที่เรารู้สึกดีกับเขาเตือนมักจะฟัง
อืม ฟังอืม
คนแอบชอบอย่างเงี้ยอ่าเตือนมานิดหน่อยได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนี่ดัดจริตเนี่ยตัวสั่นละลิกละลิกเลยนะ
เนี่ย
ใครพูดชอบแต่เวลาลองเพื่อนเนี่ยสนิทการเตือนมึงจะอะไรกับกูนักหนาไม่ต้องมาเตือนกูหรอกมึงทำตัวเองดีเหรอเห็นไหมมันแล้วแต่ว่าใครเป็นคนชี้โทษแก่เราแต่ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าบอกว่าใครก็ตามทุกคนเนี่ยควรจะเป็นผู้ชี้โทษแก่เราเนี่ยควรฟังเขาไว้เพราะอะไรนั่นแหละผู้ชี้ขุมทรัพย์
อืม อืม
ใครสามารถเปลี่ยนสันดานตัวเองได้ชีวิตคนนั้นจะดีขึ้นใครยังย่ำอยู่กับที่ทำสันดานแบบเดิมชีวิตไม่มีทางดีขึ้นอาจารย์ถามเราอะเราย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เรามีความลำบากเรามีความหลายอย่างมาอาจารย์ถามว่าเป็นเพราะเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองถูกปะแต่เมื่อวันหนึ่งเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองขยับตัวเองมากขึ้นลงมือกระทำมากขึ้นจนมาสู่ความสำเร็จในปัจจุบันได้
อืม อืม
เพราะเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเราไม่ดีเมื่อวันหนึ่งเรายอมรับตามความเป็นจริงไม่ดีอาจจะมีทั้งคนชี้อาจจะทั้งมองเห็นเองด้วยหรืออาจคนชี้แล้วรู้ลึกระลึกขึ้นเองได้ด้วยจนนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของเราได้ถ้าอาจารย์ถามเราย่ำอยู่ที่เดิมเราจะยอมเราจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มีทางเพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราไม่ดีว่าเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องแต่วันหนึ่งเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเราไม่ได้เรื่องจึงทำอะไรจึงเริ่มพัฒนาศักยภาพของตัวเองใหม่
อืม
เมื่อวันหนึ่งเราพัฒนาตัวเองเราจะเดินสู่จุดสูงสุดตามความสามารถหรือตามการกระทำของตัวเองได้สุดท้ายเมื่อวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จย้อนกลับไปดูตัวเองใหม่ว่าสิ่งที่เราผ่านมาได้มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการกระทำกายวาจาใจของตัวเองหรือมันมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเรา
อืม
ย้อนกลับไปนั่นมันคือความสามารถของเราแต่ทุกวันนี้เรากลับไม่ยอมรับความสามารถของตัวเราเองเรากลับไปยกความสามารถของเราเนี่ยให้กับคนนู้นคนนี้กลับไปยกความสามารถของตัวเองให้กับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกรรมเก่าแต่ความเป็นจริงรางวัลที่เราได้มาทุกรางวัลมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองเกิดจากการยอมรับตามความเป็นจริงของตัวเองแล้วเปลี่ยนแก้ไขสันดานตัวเองใหม่แล้วพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เกิดความเจริญได้ในปัจจุบันอืม
อืม อืม